เจริญธรรมยามเช้าทุกท่าน ที่ต้องการความพ้นทุกข์ ที่ต้องการความหลุดพ้น หลุดพ้นจากกิเลส ความโลภความโกรธความหลงที่มันครอบอยู่ในจิตใจนะ ที่มันยังมีอยู่ ตั้งแต่ตอนแรกนะ จิตใจมีความโลภความโกรธความหลงครอบไว้ เราก็มาเตือนสติกัน สำหรับนักปฏิบัติ เพื่อความมุ่งมั่น และความตั้งใจ และต้องมีกำลังจิตกำลังใจในการต่อสู้ นักมวยยังต้องมี พี่เลี้ยงยังต้องมีโค้ช คอยให้กำลังใจ ยังต้องมีกองเชียร์นักกีฬา นี่ก็เหมือนกัน จะต้องมีกำลังใจ กำลังในการ ฝ่าฟันอุปสรรคกำลังในการต่อสู้ กับกิเลสที่อยู่ในใจ บางทีกำลังภายนอกมันก็ยังไม่พอ ต้องกำลังใจ ที่รู้จักสร้างขึ้นมาเองบ้าง ในจิตในใจของพวกเรานี่มันมีจิตใจที่เป็นกิเลสอยู่ แล้วก็จิตใจที่เป็นธรรมะอยู่ เนี่ยมันมีสองจิตใจที่หนึ่งฝ่ายกิเลสสองฝ่ายธรรมะ แม้แต่ตัวเราเองก็ต้องยังต้องส่งเสริมไอ้ตัวธรรมะ ให้มีกำลัง คือตัวสติ ตัวสติรู้สึกตัว ตื่นขึ้นมาทำไม จะต้องฝึกสติรู้สึกตัว ให้รู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ รู้ทันความปรุงแต่งฟุ้งซ่าน นี่ ก็เพราะว่าเพื่อจะตัดลดกำลังของ ตัวความโลภความโกรธความหลงต่อความฟุ้งซ่านตัวนั้น ให้มันไม่ ไหลมา ครอบจิตอยู่ตลอดเวลา ให้จิตใจมันได้พักบ้าง ตั้งสติตื่นเช้าตั้งสติดู ลมหายใจเข้าหายใจออก ดูใจ ที่มันแสดงอาการแล้วก็อย่าไหลไปกับมัน ให้พวกเราตั้งใจฝึกให้มาก ฝึกให้มากฝึกให้มาก ความหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญ มันก็จะน้อยลงน้อยลงลดน้อยลง จิตใจก็นิ่งสงบเบา โล่ง ความสงบเข้าไปแทนที่ความฟุ้งซ่านที่อยู่ในจิตใจ ตอนนั้น ก็รู้สึกโล่งโปร่งเบาสบาย แต่ถามว่าไอ้ตัวกิเลสจริงๆมันยัง หายไปเลยไหมไม่มันไม่หายหรอก มันก็อยู่ในจิตใจนั่นแหละ ต่อเมื่อจิตใจฝ่ายดี ฝ่ายธรรมะมันจะเอาชนะ ไอ้ตัวกิเลสที่อยู่ในใจได้ ถ้ามันสงบลงก็เพียงแค่มันสงบ มันยังไม่ตาย มันยังไม่ออกจากจิตใจเลย เพียงแค่มันสงบตัวลงเฉยๆเพราะเรารู้ทันมัน เรารู้ทันความคิดเรารู้ทันความปรุงแต่งมันก็สงบลง นี่มันสงบลงแล้วแต่มันก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นมาอีก นี่ เมื่อจิตใจมันสงบแล้ว ขั้นต่อไป เราก็นำจิตใจที่สงบนั่นแหละเป็นสมาธิตั้งมั่นนั่นแหละมานั่งภาวนา เดินจงกรมนั่งภาวนา ดูความ ทุกข์ที่มีอยู่ในกายประจำกาย เพื่อที่จะดูธรรมะ ธรรมชาติของกายว่ามันเป็นก้อนทุกข์เนี่ย ให้มันแสดงออกมา การนั่งอยู่นิ่งๆเดิมๆท่าเดียว ขาขวาทับขาซ้าย ตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น นั่งดูลมเข้าลมออกไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย หรือนั่งนึกพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย หรือนั่งยุบหนอพองหนอบริกรรมไปเรื่อยไปเรื่อย แล้วแต่ใครถนัด เวลาไม่ต้องกำหนด นั่งดูไปดูไปดูไป แล้วจิตใจที่เราบอกว่ามีสติรู้ทันความคิดมันนิ่งมันสงบโล่งโปร่งเบาสบาย มันจะเบาสบายไป ตลอดเวลาไหม เราก็ต้องเช็คดู ของเราเองคนอื่นเช็คให้ไม่ได้หรอก มันรู้เฉพาะตน พอความเจ็บความปวดก็คือธรรมชาติของกายมันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้น ในขณะที่เรา นั่งสมาธิ มันปวดขึ้นจิตใจมันเป็นยังไง จิตใจมันเกิดความรู้สึกยังไงกระสับกระส่ายดิ้นรนทุรนทุรายไหม แต่ถ้ามันยังมีอาการ ดิ้นรนทุรนทุรายอยู่ ก็แปลว่าจิตใจมันยัง ไอตัวกิเลสมันยังครอบอยู่ไอตัวดิ้นจริงๆมันเป็นตัวกิเลส ตัวกิเลสที่มันครอบ จิตนั้นอยู่ นี่ เราจะต้องดับตัวนี้ให้ได้ มันเป็นข้าศึกภายในไว้ใจไม่ได้ ในสภาวะสงครามข้าศึกภายนอก เห็นไหมเขารบกันเขา ยิงกัน ไว้ใจไม่ได้ ถึงจะตกลงกันยังไงก็ตามก็ยังไว้ใจไม่ได้มันก็ยังเป็นข้าศึกอยู่ดี อันนี้ข้าศึกภายในก็เหมือนกัน ไว้ใจไม่ได้ จนกว่ามันจะยอมแพ้จริงๆจนกว่ามันจะดับไปให้เห็น ในความรู้สึกจริงๆ ว่าความรู้สึกที่มันดิ้นทุรนทุรายมันดับปุ๊บลง ไอเนี้ย มันดับลงไปแล้วมันดับลงให้เห็นเลย นี่ ในขณะที่เมื่อกี้ขณะที่มันปวดขึ้นปวดขึ้นมันดิ้นทุรนทุราย แต่เราก็ดูมัน นี่ในขณะนี้ เป็นการแย่งชิงกัน ต้องให้กำลังใจ คนอื่นทำไมถึงทำได้เราทำไมถึงทำไม่ได้ ดูซิมันทำไมถึงจะตายแต่ตัวเราเนาะ มันต้องให้กำลังใจ เนี่ยให้กำลัง จิตกำลังใจให้มันสู้กับความกลัว สู้กับความคิดที่มันเป็นลบ ในขณะนั้นในขณะนั้นเลยในขณะที่มันปวดมากๆ มันจะเป็นยังไงเนี่ย ไอ้จิตใจตัวนี้มันทำไมถึงอ่อนแอ เพราะมันมีตัวกิเลสบงการมันอยู่ ตัวคำหลงว่ากายเนี่ยบงการมันอยู่จริงๆไอ้ตัวกิเลสมันกลัวตายมันก็บอกว่ามันกลัวตายกลัวตายอยู่ ตั้งใจจริงๆให้พวกเรานักปฏิบัติธรรมทั้งหลายตั้งใจจริงๆนี่คือการเข้าสอบ สอบผ่านก็คือผ่าน ขั้นนี้ไป ไม่ผ่านก็คือ กลับมา ดูจิต ในช่วงระหว่างวันมันก็แค่สงบตัวลงเฉยๆมันก็จะรอวันปะทุขึ้นมา อีก นี่ ในตำรับตำราท่านนะคือบอกว่าการบรรลุธรรมมันมีหลายขั้น มีความศรัทธาตั้งมั่นมุ่งมั่น ฝึกสติรู้สึกตัวที่กายรู้สึกตัวที่ใจ จิตสงบนิ่งลงเป็นหนึ่งเดียวรู้อยู่ อย่าลืมนะว่านี่คือจิตสงบ นิ่งลงเป็นหนึ่งเดียวรู้อยู่มันคิดอะไรมาทันมันคิดอะไรมาทัน นะ ตัวโมหะตัวกิเลสมันก็อ่อนกำลังลง ในระหว่างวัน นี่ แต่อย่าลืมว่าถ้าเวลาเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยมากๆร่างกายมันจะแตกจะดับจริงๆมันยังห่วงกายอยู่ไหมนี่เราจะต้องเช็ค ในระดับของการสงบนิ่งโล่งว่างโอ้นี่ไง เห็นจิตแล้ว มันนิ่งมันโล่งมันว่างมันเบามันสบาย บรรลุธรรมท่านบอกว่าบรรลุธรรมรู้ธรรมแล้วรู้เรารู้แล้ว รู้ขั้นนี้เรียกว่า โสดาบัน ท่านมีขั้นไว้อยู่ รู้แจ่มแจ้งชัดเจนเพิ่มมากขึ้น เห็นว่าจิตเป็นอันหนึ่งเห็นว่าความคิดความรู้สึกเป็นอันหนึ่งเห็นว่ากายเป็นอันหนึ่ง สกิทาคามี นี่จะมีขั้นอยู่ ขั้นตอนขั้นลำดับที่ขั้นลำดับขั้นไว้ ถ้าทิ้งกายได้ทิ้งความอาลัยอาวรณ์ในกายได้ไม่อาลัยอาวรณ์อีกแล้ว จิตใจทิ้งความหลงว่ากายเป็นเราได้แล้วมันดับลงไปแล้วนี่ ไอตัวเวลานั่งมากๆนั่งทุกข์ๆเจ็บปวดมากๆใจที่มันอึดอัดอัดอั้นตันใจตัวนั้นเราไม่ได้เข้าไปช่วยมันมันทุกข์มันทุกข์ พอเราดูมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพอมันดับลงด้วยตัวของมันเองได้ นั่นแหละ จิตจะตื่นรู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มันดับลงไปแล้วมันก็จะตื่นรู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะทิ้งไปพร้อมกับความ ทิ้งความหลงว่ากายเป็นเราไปพร้อมในขณะที่มันดับลงไป นี่ หมดความห่วงหาอะไรอาวรณ์ใน รูปที่มองเห็นด้วยตาได้ยินด้วยเสียง จิตผู้รู้แต่เนี่ยหมดความ กังวลอะไรอาวรณ์แม้แต่จิตเดิมแท้ตัวนั้นอ่ะ มันก็นิ่งโล่งว่าง ว่าง เบาเบากว่าเดิมอีก เบาทีนี้ไม่อะไรอาวรณ์ด้วย แต่ก่อนมันโล่งมันนิ่งมันว่างด้วยความมันสงบตัวลงเฉยๆแต่มันยังทิ้งไม่ได้แต่ตอนนี้เบาแบบเป็นอิสระ ทิ้งกายได้ไม่ได้ห่วงกาย นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ ให้พวกเราท่านทั้งหลายตั้งใจ ตั้งใจฝึกตั้งใจหัด เพราะงานนี้ไม่ใช่งานทำเล่นๆไม่ใช่งานเพื่อที่จะ ทำปฏิบัติเพื่อการที่จะกลับมาเกิดอีก ใครทำเล่นมันก็ได้เล่นอ่ะ ได้อยู่ไทยปฏิบัติน้อยก็ได้น้อยปฏิบัติมากก็ได้มาก ต้องการพ้นทุกข์ในวัฏสงสารจริงๆก็ได้ ต้องการนิพพานก็ได้ต้องการนรกก็ได้อยู่ในโลกนี้มันทำได้ทั้งนั้นแหละ ปฏิบัติเพื่อไปสวรรค์ ก็ได้ปฏิบัติเพื่อไป รวมโลกก็ได้ปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นเข้าสู่มรรคผลนิพพานก็ได้ มันอยู่ที่เราเนี่ยตั้งใจจริงไหม มีความอาจหาญเด็ดเดี่ยว เพื่อที่จะกล้าทิ้งสิ่งที่มันยึดมั่นถือมั่นนี้ได้จริงไหมกล้าทิ้งจริงไหม นี่ กล้าปล่อยกล้าวางจริงไหมมันอยู่ที่ตรงนี้ เวลามันเจ็บไข้มากเจ็บปวดมากๆเวลานั่งไปจิตใจมันอึดอัดอัดอั้นตั้งใจเรากล้าทิ้งมันจริงไหม หรือเราไปช่วยมัน นั่งดูต่อไปดูต่อไปดูต่อไปใจมันจะดิ้นทุรนทุรายขนาดไหนเราเป็นผู้รู้ผู้ดูเนี่ย ปลุกใจตัวผู้รู้ผู้ดูเนี่ยให้มันมีกำลังอย่าให้ตัวใจตัวนั้นมันดึงเข้าไปเป็น ตัวใจตัวนั้นว่าโอ้เราไม่ไหวแล้วเราจะตายแล้วไม่ไหวยังไงอันนั้นไม่ใช่เราอันนั้นมันคือกิเลส เราเป็นผู้ดูมันอยู่เนี่ย นี่ขั้นแรกตัวนี้ แล้วก็สละมันเลยตัวไหนมันจะตายให้มันตายไปเลยก็ ยังไงมันก็จะตายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเกิดตายเกิดตายเกิดตายในวัฏสงสารอยู่เนี่ยหลายกับหลายกันจนนับชาติไม่ได้แล้วจนหลงจนลืมแล้ว เวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยหาทางออกไม่เจอน่ะนั่นแหละ ทางออกก็คือเนี่ยนี่ ตัดความอาลัยอาวรณ์ต่อใจที่มันมีกิเลสครอบอยู่นั้นซะดูมันดิ้นทุรนทุรายก็ดูมัน ถ้าเราไม่ นั่งสมาธินานๆเราจะรอให้มันป่วยอ่ะ ให้มันเจ็บมันป่วย จนมันจะตายจริงๆนั่นแล้ววันไหนอ่ะ ถ้าเราไม่ฝึกซ้อมการฝึกซ้อมมากๆก็คือการนั่งสมาธินานๆนั่งนิ่งๆนานๆมันปวดขึ้นมามากๆแล้วใจมันดิ้นทุรนทุรายตัวนั้นแหละตัวกิเลส 100% เราอย่าไปเป็นมันต้องปลุกใจของตัวเองให้สู้กับตัวนี้อยากทำลายตัวนี้มันต้องกล้าที่จะ ทำลายมัน ความเจ็บความปวดแหละทำลายมัน มันจะดับให้เห็นกับตาเลย มันจะดับให้เห็นในความรู้สึกดับปุ๊บลงเลยไอ้ตัวที่ดิ้นทุรนทุรายอ้าวมันหายไปไหนแล้ว มันดับได้จริงๆนี่เพราะเราไม่ไปช่วยมัน นะ ให้พวกเราท่านทั้งหลายตั้งใจ ตั้งใจไม่พอ สู้ ฮึดสู้ เพื่อความหลุดพ้นเพื่อการออกจากอำนาจของมันทำลายมันให้ได้ เขายังทำลายมันได้เขายังกล้าที่จะทุ่ม สุดตัวเลยตายก็ตาย เรายังมีกำลังอยู่ ให้พวกเราทั้งหลาย นึกคิด อย่างนี้ ไม่ใช่ว่า วันพรุ่งนี้ค่อยเอาอีกวันพรุ่งนี้ค่อยเอาอีกมันจะโยนไปโยนไปมันเป็นการยอมแพ้ มันเป็นการหลงเหลี่ยมของกิเลสแล้วนั่นนะนี่มันไว้ใจไม่ได้ถ้ามันยังไม่ดับให้เห็นกับตา มันมา ในความคิด ตัวกิเลสนั่นนะมันคิดชวนเลิกชวนหยุด แต่ถ้าไม่เด็ดเดี่ยวจริงๆเนี่ยเราจะออกจากอำนาจของมันไม่ได้จิต จะเป็นทาสของกิเลส ที่มันครอบอยู่ พาเกิดพาตาย นี่ต้องเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ เข้าสอบ ไม่ได้ นะมันจะต้องเด็ดเดี่ยวอย่างนี้ไม่ได้ ถ้ามันไม่ดับไม่ได้ดูมันต่อไป มันจะเป็นจะตายยังไงก็ดูมันต่อไปสู้มันต่อไปนี่มันต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นมีแต่ยอมมันยอมมันเนี่ยยังไงมันก็ไม่ยอมปล่อย จิตให้เป็นอิสระง่ายๆนะ ให้พวกเราท่านทั้งหลายเอาไปฝึกหัดปฏิบัติจริงจัง เพื่อที่จะเลื่อนขั้น จากโสดาบันคือความเข้าใจจิตสงบนิ่งเป็นสมาธิอยู่รู้อยู่ทันความคิดอยู่ทันบ้างไม่ทันบ้าง ก็เห็นอยู่รู้อยู่ เข้าใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเข้าใจหมดนั่นแหละ แต่ว่ายัง ไม่พ้นทุกข์ ยังทิ้งกายยังไม่ได้ยังอะไรอาวรณ์อยู่นี่ เราต้องฝึก มาทิ้งกายให้ได้ทิ้งความยึดมั่นถือมั่นให้ได้เนี่ยเพื่อเลื่อนขั้นจากโสดาบันสกิทาคามีเป็นพระอนาคามี ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ถ้าทิ้งความยินดีพอใจในกายได้นั่นแหละคือทิ้งกาม เขาเรียกว่า ทิ้งกามได้ทิ้งความยินดียินดีก็คือกามความพอใจยินดี ใน อารมณ์ในสิ่งของที่อยู่ในโลกรวมทั้งกายนี้ด้วย ความพอใจยินดีนี่คือกาม ทิ้งกามหมดแล้ว ไม่ยินดีพอใจแล้วมันก็ไม่กลับมาอีก เมื่อมันไปครั้งนี้คือมันดับครั้งนี้มันจะไม่กลับมาเกิดใน โลกนี้อีก นะให้พวกเราท่านทั้งหลายตั้งใจมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังปฏิบัติ แล้วพวกท่านก็จะเจอจริงๆนั่นแหละทิ้งได้จริงๆละได้จริงๆพ้นได้จริงๆคนที่เขาพ้นก็มีอยู่ทุกวัน เขาก็มาส่งสภาวะให้ฟังทุกวันพ้นไประดับไหนเขาก็มี ระดับสงบก็มี ระดับทิ้งกายได้ก็มี ระดับทิ้งจิตได้แล้วโอ้หายสงสัยแล้วหมดภาระจบแล้วรู้สึกมันจบจริงๆ ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยก็มี นี่ นะให้พวกเราท่านทั้งหลายตั้งใจแล้วก็เจอจริงๆนั่นแหละพ้นได้จริงๆทุกคนนั่นแหละ เอาแค่นี้ก่อนเจริญพร